อาจจะไปต้องลงหูนะ
รถหนารถกลาง
ทับทับหูนะเอาอะไรเดี๋ยวอะไรหนึ่งกันทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอ้ลองของเด้อ
เหลี่ยมล็อกตะแคง
เขียนมันนี่งานเขียนคือถูบ้าน
อืมหูไปแล้วก็
โอเค
อ๋อแชร์ไว้วางไว้ตรงนั้นมันก็ใช้แนะนำแปรงนะแปรงมาอยู่บนนั้นวางบนนั้นเลย มันเลยเว้ย
เอากากากมาใส่ไปเลย อืมได้นัว
บ้านเขาแล้วประเทศอยู่ด้านล่างเลยนะ
นี่นะ
ๆเออกากากมาใส่ไปเลยไปแล้วแล้วแต่เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นเอาไว้แกงน้ำไม้กู
อืมเดี๋ยวแกงใหม่ๆนั่นเดี๋ยวให้เอาทุกช้อนได้ตามนี้พอก่อน
นั่นแหละ
เอาไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวจะช้อนน้อยๆตามใส่มากแล้วไม่
พูดเดี๋ยว
เอาแป้งมา
แต่
อืมแป้งมาเออมันเลยมีกะทิสดลาดสักหน่อยเนาะ
ฮะ
มีกะทิสดลาดสักหน่อยไอ้ที่สดไอ้นั่นน่ะไอ้ที่กล่องเนาะลาดตอนนี้ใส่
มีแต่นมโรงเรียนนะ
ใส่ได้ไหม
ได้ได้ไหมเป็นไรไหม
ฮะ
ได้
เนี่ยมันจะได้มันมันๆเนาะ
เอานมโรงเรียนมาใส่ตรงนี้ต่างหากได้กันนะ
ไม่เคยเออไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยเนาะ
ไม่เคยนะ
ไม่เคยไม่เคยคง
มันเคยกะทิ
เนาะ
โอ้มันอาหารป่า
ตัวจังว่าเขากวนมัน แต่
เอาครึ่งหนึงพอนะ
เออจะเป็นแกง
เออพอเอาเอามาอีก
สมเอ้ยไม่ใช่
มันต้องของกะทินั่นเนาะ
ยายายาเดี๋ยวเดี๋ยวผมอืม
แม่นุ่มกล่องอะไรมันเป็นอะไรนี้
มันจะเป็นยัง
อืม อืม
เอาครึ่งหนึงพอนะ
อืมไปแล้วไข่มด
เดี๋ยวมันจะนาน
เดี๋ยวมันจะเปรมจะมากับน้ำมันมันไม่ได้ดอกมันเป็นหนอแข็ง
โอ้โอ้เออ
อืมที่จะนำมา
พี่เอาน้ำใส่ไหมน้ำใส่ในน้ำนี่ไหม
เอาน้ำหน่อยตั้งหน่อย
เอาน้ำก็น้ำใส่นะ
เอาน้ำจะนางไปเอาอยู่หนาพอปากมันด้วย
เขาว่าใส่มดนั่นเลยนะ
ฮะ
มันจะเขียว
ใส่มดนั่นเลยดิ
ใส่หมดไหม
ใส่มดใส่มดนั่นเลยเลยนะ
จะให้น้ำมัน
รู้ว่าสุกไปได้กินนะหนูว่าอึดจืดเลยนะนะ
ใส่ไปเลยเนาะกินเอง
อืม
เออ
เนาะ
นั่นเดี๋ยวใส่เลยนะ
เออ
เออเอา
มา
กินเยอะดินะ
นอนเลยอ่ะ
แต่เราไม่ต้องจะแต่งข้าวเจ้าไม่ไร
ใช่
พี่ก็เจ้าใส่หน่อยด้วย
เดี๋ยวคือเรื่องไม่แต่งนี่ได้แต่งข้าวเจ้าชามหนึ่งเดียวนี่
วันนี้ได้เป็นพระเจ้า
ตำเลยนี่ตำก็จะนานชามหนึ่งเดียวนี่
เอาเลยว่าเลยนี่
อืม กินนัวแล้วที่นี่
เอาไปจริงจะกินแค่นี้นะ
กินได้แล้ว
จะกินแล้วนะ
กินแล้วล่ะเอาไปให้คุณตาก็ถึงชามคุณทำยาแบบอะไรกินน้ำไม่ใช่
ครับอืมพอ
เจ็บ พอเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนจะมาตรงนี้เดี๋ยวไปชิมเย็นจะทำดีแล้วเอาลองชิมดูที่ดีนัวมันหวานขึ้นเลยนะคือมันเขียดผิดอยู่อะไรมันเขียดอะไรบ้างมีข้าวน้ำมากินเดี๋ยว
ฮะ ตัวใหญ่ไม่มีลูกเอาไข่เจียวไข่ดาวไหมตัวใหญ่ไม่มี
อืมพอดีเลยไง
ฮะ
พอดีเลย
เอาไหนเอาเอาไม้ใหญ่นะ
อืม อันนี้เอาค่ะ
เอาไม้ใหญ่ใช่ไหมเออมา
พอดีเลย
พอดีนะปูน้ำปลาพอดีนะ
พอดีเลยนะ
ไม้ใหญ่
ปลาน้ำปลาไม่ต้องเราก็เค็ม
เผ็ดก็เผ็ดพอดีเนี่ย
เผ็ดพอดี
เดี๋ยวดูลองเอาลองชิมดู
มามันทักเลยคน
เผ็ดพอดี
แล้วมันแก่ป่ะอืมพอดีเลยไก่ก็ทำไมเนาะผมก็เลย
เผ็ดพอดี มันเหมือนพอดี
เนี่ย
อืม
เค็มพอดีเลยเนาะเผ็ดก็พอดีเลย
เผ็ดพอดี
อืมอืมอืมพอดีฮะอืม
อ่ามันหักดิลูกเนาะไม่เป็นไรเนาะ
เดี๋ยวเมื่อกี้เขาไป
กินข้าวก่อน
เอาไป
เอาเก็บนะ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ.